เก็บค่ะเก็บ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเข้าป่าหาเก็บผลไม้ฟรีจากป่ากันค่ะ ผลไม้ฟรีที่ว่านี้คือเชอรี่ป่าค่ะ ลูกแดงๆค่ะ อันนี้จะไม่ดำนะคะ พันธุ์นี้ โอ้แดงสดเดี๋ยวป้าอ้นจะเก็บมาชิม เบิง ลูกนี้จะเล็กๆแดงๆ สีสวยค่ะ ชิมกันค่ะ หวานอร่อย ว่าแล้วเราเก็บกันเลยนะคะ ก่อนอื่นป้าอ้นต้องขออภัยเสียงรถที่ดังรบกวนด้วยนะคะ เพราะว่าเก็บข้างทางด่วนอีกแล้วค่ะ ต้นมันสูงนะคะ อันนี้ก็กำลังจะเริ่มบ่นอีกแล้ว <laughs> ว่าไม่มีคนมาถือกล้องให้ หรือว่ามาโน้มกิ่งให้ป้าอ้นนะคะ เก็บเอาพอที่ได้ค่ะ ของฟรีได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พวงเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ เก็บค่ะเก็บ จะหักก้านมาเลยก็กลัวเขาด่าเอานะคะ เก็บแล้วอย่าทำลายค่ะทุกคน เดี๋ยวปีหน้าไม่มีให้กินนะคะ เดี๋ยวเขาซิบ่ให้เก็บกินวะสัน นี่ ปีที่แล้วป้าอ้นเก็บข้างสนามกอล์ฟลูกดำๆแบบว่าโหหวานอร่อย ปีนี้ไปไม่ทันค่ะป้าอ้นไปเก็บเมื่อวานก่อน ไปดูลาดเลาเมื่อวานก่อน คือมันเหี่ยวแล้วค่ะ แล้วบาง กิ่งก้านเขาก็ตัดออกนะคะ อันที่เตี้ยๆเขาตัดออกเพราะว่ามันบังไอ้ที่เขาตีกอล์ฟเนาะ เขาเรียกว่ากีดขวางไหมคะคุณป้า อ่ะ โหแดงสวย มาเจอต้นนี้ดกและเตี้ยมาก แต่เสียดายค่ะยังไม่สุกค่ะ มันยังออกส้มๆอยู่นะคะ เอากล้องจับไปทางไหนล่ะ ทางนี้ค่ะ เอา กล้องโทรศัพท์ป้าอ้นเป็นไรกว่ามันจะจับให้นะคะ โอ้ยหมุนหาโฟกัสหลายรอบมากเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ดูค่ะ <laughs> คุณกล้องจ๋า นี่ป้าอ้นมาเขียบเขี้ยวแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ดอกมันยังผลมันยังส้มๆอยู่นะคะ เดี๋ยวไว้รอบหน้ามาเก็บ แต่ไม่แน่ใจว่าจะทันคนอื่นหรือเปล่า พูดเป็นเล่นไป ต้นเดียวก็พอได้อิ่มหนึ่งนะคะ ป้าอ้นกลับมาถึงบ้านทำนู่นทำนี่ทำกับข้าวกว่าจะเอาลุงนอน <laughs> คนอื่นเขาเอาลูกนอนนะป้าอ้นเอาลุงนอน กว่าลุงจะนอนป้าอ้นได้ทำคลิปนะคะ นี่ค่ะ ก็มืดแล้วค่ะ มืดไหมตอนนี้ก็ สี่ทุ่มครึ่งนะคะ แต่ว่าข้างนอกมันมืดแล้วค่ะ ป้าอ้นก็เลยเปิดไฟไหนๆก็อยู่ในห้องแต่งหน้าแต่งตัวแล้วป้าอ้นก็เลยขอ อนุญาตปากแดงนิดนึงนะคะ แดงแข่งกับเชอรี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสด้วยกันนะคะ อันนี้ป้าอ้นล้างแล้วนะ หวาน หวานอร่อยค่ะ ลูกมันน้อยแล้วก็เลยได้ กินได้ทีละหลายหลายลูก อร่อยมาก ที่อร่อยเพราะว่ามันฟรีนะคะ อร่อย อร่อยจนลืมลุงก็ยังวะ ลุงแกนอนอยู่ ห้องรับแขก พออ้นเข้ามาห้อง น้อยๆ อร่อย ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และคำแนะนำดีๆที่ให้ป้าอ้นนำไปปรับปรุงแก้ไข ให้ป้าอ้นได้ทำคลิปดีๆขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ กินอีกสักคำหนึ่งแน่นี่โอ้ย จะใหญ่ไปไหนคำจะใหญ่ไปไหนนี่ หวานอร่อย